ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ นายกตกใต้ถุน ไม่รอด พร้อมครม.การเมืองก็เริ่มคึกคักก่อนศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ออกหัวหรือก้อย นายกแพทองธารชินวัตรนั่งรอฟังที่ทำเนียบตั้งแต่ก่อนเที่ยง มีกองเชียร์เสื้อแดงมารออยู่ก่อนแล้ว สส.พรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีทุกท่านก็พร้อมหน้าพร้อมตาให้กำลังใจนายของพวกเขา แน่นอนครับ ถ้าออกก้อยหมายถึงสิ้นสุดอำนาจ ลูกสาว คุณพ่อสทร.แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะถอดใจ เดินออกจากอำนาจการเมืองไปเลย คนขี่หลังเสือนานๆลงมากลัวหมารุมกัด ก็ต้องเดินหน้าต่อไปด้วยพลังอำนาจเงิน ที่มีหุ้นส่วนยังเดินตามกันต่อไปได้อีกไกล เพราะบารมีเกินกว่าแมว 9 ชีวิตมากแล้ว ไม่มีทางหรอกจะติดคุกแม้แต่วันเดียว เมินซะเถอะ ส่วนอนาคตทางการเมืองภายใต้อุ้งอำนาจของลูกสาวจะไปต่อได้หรือไม่ มีเสียงชัยโยโห่ร้องดังก้องหูไปทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำตัดสินเข้าใจได้สั้นๆ ไม่รอดครับ ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงพร้อมคณะรัฐมนตรีให้ยุติหน้าที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตกลงแพแตกทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลกระจุยกระจายออกมา หาที่ลงใหม่ต่อว่าแต่ต่อจากนี้ไปพรรคใดจะได้รับการเสนอชื่อใครให้เป็นนายกอดีตนายกอุ๊งอิ๊งออกมาแถลงสั้นๆ ทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อประเทศด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นอดทนตลอดมาคำตัดสินของศาลคือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องหันมาร่วมใจกันเดินหน้าทางการเมืองกันใหม่ต่อไป ดิฉันขอขอบคุณประชาชน ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนทำหน้าที่ต่อไปด้วยดี ก็ถือว่าจบชีวิตทางการเมืองตามคำพิพากษาในทางลบด้วยการทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ตนมากไป ลุ้นกันต่อไปใครจะมาเป็นนายกที่รักชาติจนน้ำลายไหลต่ออีก สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580